งับงับงับโบเอาไหมเนี่ยอร่อยนะงับงับงับบูบู นี่พี่ฝน เล่นเป็นร้อยรอบแล้วลงมาได้แล้วนะ
ไม่เอาลองนะพี่ฝนอยากจะเล่นอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวดูนะวู้ฮู้
ดูที่เปื้อนโคลนหมดเลยนะ
เฮ้ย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 ทำไมรอบนี้ มันมีเหมือนกับว่ามีอะไรเจ็บๆเลยอะ
พี่ฝนเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
โอ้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 เจ็บชะมัดอะ
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้พี่เอกเห็นตอนลงมาหัวกระแทกกับขาไปฟาดขอบแล้วนี่
เจ็บมากเลยอะ
เออแล้วกินแล้วเป็นไงบ้างอะน้ำส้มอะ
กินแล้วก็รู้สึก ยังไม่หาย
ขาเป็นไรเปล่าทำไมดูกระเพกกระเพกชอบกล
มันเจ็บๆยังไงก็ไม่รู้เนี่ย เจ็บเจ็บว่ะ
อ่ะโบปุ๊กปิ๊กเก็บของเดี๋ยวพี่เอกจะพาพี่ฝนไปหาหมอนะ
ไปหาคุณหมอเหรอ
อ้าวก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรตรงไหนนี่นะ
เดี๋ยวว่าพี่ฝนไม่อยากไปอ่ะ
ไม่
เป็นลมดีกว่า
นี่ตกลงนี่กลัวหมอหรือเป็นอะไรเนี่ย
ถ้าเป็นลมดีกว่าไม่อยากเจอคุณหมอ
คนไข้เป็นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
แย่แล้วกลับบ้านกลับบ้าน
คุณหมอคะคุณหมอคะ
ว่าไงคะ
มีคนไข้มาค่ะแต่ไม่ยอมเข้ามากลัวค่ะ
คนไข้งั้นเหรอคะ
นี่หน้าทางขาจะเจ็บเดี๋ยวฉันเอารถเข็นไปเข็นนะคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพาเข้ามาด้านในได้เลยนะคะ
เชิญทางนี้เลยค่ะรถเข็นมาแล้วนะคะ
หนูไม่อยากหาคุณหมอแต่หนูเจ็บมากเลยค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณหมอไม่ทำอะไรหรอกค่ะ
จริงนะคะ
พี่ฝนไปเถอะเดี๋ยวฉีดแอลกอฮอล์ให้ก่อนนี่
เดี๋ยวพี่ฝนใช้เจลแอลกอฮอล์ก่อนนี่ปืดปืดถูแขนถูขาเรียบร้อยแล้ว
อ่ะเดี๋ยวไปหาคุณหมอกันนะ
คุณหมอไม่ดุจริงๆใช่ไหมคะ
คุณหมอไม่ดุหรอกค่ะ
พี่เอกตามเข้ามาเร็วเข้า
เอาพี่เอกต้องเข้าด้วยเหรอ
เข้ามาด้วยดิ
เข้าก็เข้า
เป็นอะไรมาล่ะจ๋า
คือว่าเขาเล่นสไลเดอร์ลงมาแล้วก็เจ็บขาเจ็บหัวนะครับ
เล่นสไลเดอร์ตกลงมาหรือเปล่าเนี่ยจ๋า
ไม่แน่ใจอะครับพอดีตอนที่เขาตกลงมานะผมกินขนมอยู่พอดี
โอ้โอ้โอ้รู้สึกเวียนหัว แล้วก็เจ็บเจ็บไปหมดทั้งตัวเลย
คุณหมอคะถ้าทางน้องเขาจะตกจากที่สูงแล้วก็บาดเจ็บนิดหน่อยนะคะแต่ไม่เห็นแผลข้างนอกนะคะ
เอาไม่เป็นไรนะจ๊ะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวคุณหมอจะรักษาให้เอาละตัวไม่ร้อนนะจ๊ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็
อื ม
เราจะต้องเอ็กซเรย์นิดหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะ
เอ็กซเรย์เลยเหรอครับคุณหมอ
ใช่แล้วละจ้านี่จ้ะแผ่นเอ็กซเรย์
โอ้ เออเป็นไงมั่งอะครับ
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวขอขยายเครื่องส่องก่อน
อือหือนั่นอะไรอะ
โอ้แย่แล้ว
ฮะแย่อะไรครับ
คือว่าขาหักนะจ๊ะ
ขาหัก
ใช่แล้วขาหัก
ขาหักเลยเหรอครับ
ใช่แล้วจ้าไม่ต้องตกใจคุณหมอรักษาได้
พี่ฝนขาหัก
พี่ฝนพี่ฝนเป็นไรนะ
พี่ฝนขาหักอ่ะ
ไม่ต้องตกใจกันจ้าไม่ต้องตกใจ
คุณหมอนี่ก็ไปพูดซะเขาตกใจนี่แค่หักนิดเดียวเองค่ะ
ใช่แล้วละจ้าหักนิดเดียวสองท่อนเลย
หักสองท่อนแต่กระดูกไม่แตกนี่ค่ะไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวคุณหมอเข้าเฝือกให้ก็แล้วกันนะจ๊ะ
คุณหมอนี่นะชอบทำให้คนไข้ตกใจเล่นใหญ่อยู่เรื่อยเลยนะคะ
คุณพยาบาลเอาอันนั้นมาให้หน่อยปูนปลาสเตอร์
ได้ค่ะอันนี้คือปูนนะคะนี่จ้ะอุปกรณ์เข้าเฝือก
ใช่แล้วทำตามวิธีนั้นแล้วก็เดี๋ยวเอามาให้คุณหมอหน่อยนะจ๊ะ
นำไปเติมน้ำนะคะเสร็จแล้วเขย่าเขย่าแล้วก็ไปเข้าเฝือกได้เลยค่ะ
เจ็บขาจังเลยอ่ะ
ฮะให้ผมเอาไปทำใช่ไหมครับใช่แล้วล่ะจ้าฉันต้องดูลูกค้าอยู่ข้างหน้านะคะไปไม่ได้ค่ะ
เอาเชิญเข้ามาด้านในได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวคุณหมอจะบอกวิธีการทำให้ก็แล้วกันจ้า
มาแล้วครับคุณหมอ
เอาขวดอันนั้นมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับแล้วทำไงต่อครับ
ใส่น้ำได้เลยจ้า
ไปเติมน้ำมาใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยจ้าเติมน้ำมาเรียบร้อยแล้วก็เอามาให้คุณหมอก็แล้วกันนะจ๊ะ
พี่เอกก๊อกน้ำอยู่ตรงนู้นเนี่ย
รู้สึกปวดหัวแล้วก็เจ็บขามากเลยคุณหมอรักษาให้หนูหน่อยค่ะ
นี่เติมน้ำเสร็จแล้วก็เข้าเฝือกเอาอันไหนอะครับคุณหมอ
นั่นไงจ๊ะออกมาแล้ว
โอ้ออกมาแล้วเหรอ
ใช่แล้วแล้วก็เอามาให้คุณหมอด้วยนะจ๊ะ
มีแขนมีขาแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย
แขนขาหน้าผมเอามาให้หมดเลยจ้า
อ๋อเอาทุกอันเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเอามาทุกอันเลยเดี๋ยวคุณหมอเลือกเอง
อีกอันเดียวเท่านั้นเองนะ
ใช่แล้วใช่แล้วรีบๆหน่อยนะจ๊ะจะได้หายเร็วๆ
แล้วก็อันสุดท้ายเรียบร้อยแล้วครับ
ไหนๆจะเอามาให้คุณหมอเลยจ้า
อันนี้หมวกกันน็อกหรือไงเนี่ย
ใช่แล้วละจ้าเอามากันเอาไว้ก่อนเพื่อเขาจะได้รับการกระทบกระเทือนนะ
โอ้โหแล้วก็อันนี้ที่ไหนเนี่ยครับ
อันนี้คือที่ขาจ้า
อ๋อขาตรงที่หักกันเหรอครับ
ใช่แล้ว
เฮ้ยพี่ฝนลุกขึ้นมาทำไม
ฮะอะไรอ่ะคนบอกว่าจะใส่ขาไม่ใช่เหรอ
ใช่ใส่แขนเอา
โอ้โหทำไมเป็นเยอะจังเลยอะเขาเนี่ย
ดูจากที่เอ็กซเรย์แล้วก็ตรงนี้หักตรงนี้กระทบกระเทือนบ้างนะพี่ฝนนะ
ใช่แล้วละจ้าแผ่นเอ็กซเรย์เขาบอกมาแบบนี้ว่าขาแล้วก็ส่วนหัวแล้วก็แขนนิดหน่อยนะจ๊ะ
เขาบอกให้ใส่ไว้เดือนหนึ่งอะพี่ฝน
เดี๋ยวคุณหมอบอกแล้วเหรอ
ก็บอกว่าเดือนหนึ่งเขาเขียนไว้เนี่ย
โอ้แล้วแบบนี้พี่ฝนจะได้ออกไปเล่นข้างนอกเมื่อไหร่อ่ะ
นั่นน่ะสิครับเขาจะได้ออกไปเล่นตอนไหนอะครับเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรจะหลังจาก1 เดือนแล้วก็มาพบคุณหมอใหม่เดี๋ยวคุณหมอจะเอาปูนปลาสเตอร์ที่ติดเอาไว้ที่แขนขาแล้วก็ตรงหัวนะเอาออกให้
อ๋อคุณหมอเขาบอกว่าพี่ฝนจะไม่ได้เล่นไปเดือนหนึ่งอะ
ฮะ ไม่จริงนะ
ไม่จริงอะไรงั้นเดี๋ยวพี่เอกคอยเข็นรถไปมาให้เองนะช่วงนี้นะ
ฮะจริงๆเหรอ
แต่ว่าก็อย่าไปเล่นอะไรรุนแรงในเดือนนึงแล้วกัน
พี่เอกจะเป็นคนคอยดูแลพี่ฝนเหรอ
มันก็ต้องอย่างนั้นใครจะดูแลปุ๊กปิ๊กดูแลได้ที่ไหน
ถ้าอย่างนั้นถ้าหายแล้วเรียบร้อยแล้วไม่มีเจ็บปวดตรงไหนก็กลับบ้านได้แล้วละจ้า
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณหมอ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวลืมไปรับยาด้วยนะคะ
อ๋อเดี๋ยวไปรับยาได้นะครับ
รับยาฝั่งนู้นได้เลยค่ะอันนี้ใบสั่งค่ะใบสั่งยา
โอ้ใบสั่งยาพี่ฝนถือไว้
ฮะ ถือแล้วเรียบร้อย
ไปรับยากัน
โอ้ไม่น่าเล่นสนเลยอ่ะพวกเรา
ฉันก็บอกแล้วไง
บอกเรื่องอะไรปุ๊กปิ๊ก
ว่าให้ลงมาได้แล้ว
ฉันก็ลงมาแล้วไง
ลงมาแบบนั้นที่ไหนอ่ะ
อ้าวฉันก็ลงมาไง
มารับยาครับผมพี่ฝนใบสั่งยา
อยู่นี่ไงอยู่ที่มือเนี่ย
เอ้ามารับยาแล้วครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณหมอบอกว่าให้มารับยาที่ห้องนี้นะคะ
โอ้ผมเป็นเภสัชประจำโรงพยาบาลนี่นะครับแป๊บหนึ่งนะ
โอ้โหเอาใส่เครื่องอันนี้ทันสมัยจังเลยอ่ะ
นี่ครับยาที่คุณหมอสั่งเอาไว้
วิขอบคุณมากเลยนะคะ
อันนี้ถุงนะครับ
อ๋อใส่ถุงให้เรียบร้อยเลย
ใช่แล้วข้างในมีอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับดูวิธีการเอานะจ๊ะ
โอ้มีอุปกรณ์ทำความสะอาดด้วยมีวิตามินด้วยโอ้ที่นี่มีอุปกรณ์เสริมดีจังเลยนะ
เอาละเดี๋ยวก่อนนะทั้งหมดก็โอ้เท่านี้จ้ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
อันนี้กินตามที่เขียนไว้ได้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่เอกพากลับบ้านหน่อย
ไปเดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่าพี่ฝน
พี่ฝนยังอยากจะเล่นอยู่เลยอะ
พอเถอะนี่จะเดินไปไหนเดี๋ยวก็ไปเหยียบเครื่องดูดฝุ่นหงายท้องกันพอดี
ก็จะเดินไปบนที่นอนไงรู้สึก ง่วงเหมือนกันโอ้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 
โอ้ยก็ระวังด้วยดี
โอ้ย รู้อย่างนี้เล่นแบบระมัดระวังดีกว่า
นั่นไงฉันกะแล้วว่าขึ้นเตียงปุ๊บก็หลับทันที เฮ้ยเอาเดี๋ยวพี่เอกจะดูแลพี่ฝนเองนะ
ฟิ
เบอร์